เสียบอลเสียบอล เอ๊ะ ไม่ได้เจอกันนานนะคันนี้ บอลดัมซิ่ง มาดูเขาใส่กี่ตักนะ งานที่แล้วนี่ใส่กันโหดๆขึ้นบ่อโหดๆเลย นี่ กระบะดำ คันนี้ไม่ธรรมดานะคันนี้สายหมกนะ นี่สองตักครับสองตัก รับตัวเลยครับ ดินโคตรสวยเลยดูดิ โอ้ โซนนี้รายได้ดีนะ กระบะดำเนี่ย จันทบุรี ดูดินเขาดิ อืม นี่ครับสองร้อยใส่สองตัก โอ้โห วันหนึ่งก็น่าจะปากันไปคนละ ร้อยเที่ยวได้นะ ดู นี่นิสสันนิสสัน ดูดินดิ ยังกระปุ๋ยอ่ะ โอ้นี่เทใกล้ๆเอง นี่กลับมาแล้ว ยังไม่ได้ทันหายใจออกเลย โอ้ยปากบ่อครับ ช่วงล่างเขาน่าจะเพลาลอยนะ เพลาลอย หนึ่งคิว สองคิว ไวดีครับปุ้งกี่ใหญ่ใส่แค่สองตักก็ไปได้ครับ ทำเที่ยวได้สบายเลย นี่ดูครับ อุ๊ฟ ล้นล้นเลย สองคันครับโอ้ มันวิ่งใกล้ไงดูยางเขาดิ สุดยอดเลย ดูเอาครับ เดี๋ยวพาไปนั่งหน่อยกับ คันโตโยต้า เอ้ยใช่โตโยต้าเปล่าเมื่อกี้ อ่า โอ้นี่ดูครับ อ่ารับตัวครับ เดี๋ยวพานั่งเล่นหน่อยนะ เอเย็นหรือเปล่าเนี่ยอุ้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 ย อืมนี่ครับสองตักสองตัก โอ้นี่ครับ
ครับผม
โอ้ โอ้ย กินหมูแท้ เอ้ยคนขับไอ้หนุ่มผมยาวอีกมาดู สบายเลย กี่เที่ยวแล้วนี่
อ่าสามสิบสามสิบกว่าเที่ยวแล้วครับ
สามสิบ ฮะ
สามสิบกว่าเที่ยวแล้วครับ
สามสิบกว่าเที่ยวแล้ว
ครับ
เที่ยวเท่าไหร่หกสิบป่ะ
ประมาณนั้นนะครับหกสิบบาท
เนี่ยเฉพาะรถคันเนี้ย ค่าวิ่งเนี่ยหกสิบ
ใช่ ใช่
ป๊าด นี่วันนี้วันนี้ร้อยเที่ยวก็หกพันแล้วดิ
ครับผม
น้ำมันห้าร้อย
แต่ว่าเช้าพันพี่
อ๋อเหรอ
ครับผมแต่น่าจะวิ่งได้สักสองวันนะพี่
อ๋อพันหนึ่งวิ่งสองวัน
ใช่เพราะว่ามันวิ่งแค่ในที่ไง
เหรอ
ครับผม
โอ้ยรายได้ดีด้วย นี่ดูครับ อันนี้ยกยกยกดัมเหรอยกยกแบบไหนนี่แบบสเต็ปไหนนี่
ครับผม อ่าอันนี้ปั่นหน้าเครื่องครับ
ปั่นหน้าเครื่อง นี่ปั่นหน้าเครื่อง นี่ดู ฮึบอย่างนี้
นี่อันนี้เดี๋ยวค่อยเอาลงครับ
แล้วลงยังไงอ่ะ
นี่ครับ
วันนี้ก็ลงแล้ว
ครับแล้วมันก็ลงเรื่อย
แล้วเราตอนเรายกเรากดอะไรมั่ง
ๆนี่ครับมีสวิตช์ครับ
มีสวิตช์กด
สวิตช์เหมือนเป็นสวิตช์เปิดนะครับ
อืมเปิดน้ำมัน
ใช่
อ๋อ โอ้ยดูแค่นี้
จะยกเยกยกเยก
โอ้ งานทุกวันไหมนี่
อ่าก็มีทุกวันครับไปหลายๆที่ครับ
มี อืม
อย่างเช่นนี้ก็สักสองสามวัน
ตรงเนี้ย
ครับผม
อู้ แสดงว่างานตรงนี้ก็รับหลายตังค์เลยเนี่ย
ใช่
อืม โอ้ ไม่ดีกับรถดำเราอีกรถดำเราโอ้ย
อันนี้เข้า
กว่าจะเห็นเงินพันเงินหมื่น
อันนี้เข้าซอกซอยได้
เออ
ใช่
เอาเลย
ไอ้น้ำเล็กเนี่ยมันแมคโครใหญ่มันตักล้น
อืม สองตักเองก็ไปได้แล้ว นี่คันนี้ อันนี้เครื่องเดิมป่ะ
เหมือนอ่าใช่เครื่องเดิมครับ
แค่นี้ คันนี้เครื่องเทอร์โบ
ครับอันนั้นเทอร์โบเหมือนกันครับ
นี่
เดิมหรือเทอร์โบไม่รู้ทำอะไรบ้างกันนะ
อืม
แรงอยู่ขนาดนั้นเลย
แรงอ่ะ
ครับ เอาหมกมา
อืมหมก คันนี้ก็หมกด้วยนะ
นี่ครับผม
เพลาลอยใช่ไหมคันนี้
เอาลอยครับ
ดูวันนี้คิดจะได้ร้อยเที่ยวไหมนี่วันนี้
อ่าต่อคันน่ะเหรอพี่
อืม
น่าไม่น่าจะถึงนะครับ
ไม่ประมาณเจ็ดสิบ
อ่าใช่ประมาณเจ็ดสิบได้
เจ็ดสิบเที่ยว เจ็ดสิบ เจ็ดหกเจ็ดคูณหกดู อืม นี่ โอ้เทกองแบบเหมือนเขาจะปลูกอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ครับผม อ่าทุเรียนครับ
ปลูกทุเรียน
ทำเป็นร่องมันเทศเขาเรียกร่องมันเทศ
อืม นี่ครับ ดูดินสวยเนาะ
ครับผมดินทางนี้สวยมาก
อืมนี่เรียกปั่นหน้าเครื่อง อืม มันเข้าซอกซอยง่ายเนาะ
ใช่ครับ
รถใหญ่มันลำบากเนี่ยเนาะ โอ้กินหมูกินหมู เจ้าของรถไม่ได้มานะเจ้าของรถ
ติดธุระแต่ของรถ
ลมหนาวก็มาแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อืม เอาก็โอ้รายได้ดีครับ สองตักครับหกสิบบาท นี่ ไป ประมาณนี้ มา บิ๊กเอ็ม บิ๊กเอ็ม โอ้เทอร์โบด้นี่ อ๋อประมาณนี้เจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ วิ่งสบายๆง่ายๆเลย